สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม มีค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆใครซื้อครบ 500 นะครับ จะส่งฟรีนะ ลูกค้าที่ F ไว้นะครับ สามารถ F เพิ่มได้นะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าน้องแบงค์จะส่งให้นะครับ เป็นวัน พุธนะท่านผู้ชมนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันนะครับ ต้นนี้ใครอยากซื้อให้ท่านแม่นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะครับ น้องชื่อว่า My Love นะครับ แปลว่าผู้เป็นที่รักนะครับ สวยมากๆครับ ต้นนี้เอาไปราคา รักแม่เนาะเอาไป 59 บาทนะครับ My Love อยู่ในกระถาง วันนี้จะเป็นบอนอยู่ในกระถาง 5 ทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม กระถาง 5 นะครับ ต้นนี้ชื่อว่า My Love นะครับ นี่นะครับ น้องแบงค์มีสำรองให้อยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ สั่งมาได้เลยนะครับ นี่สวยมากๆครับ ต้นนี้ 59 บาทนะครับ My Love ต้นต่อมาท่านผู้ชม ต้นต่อมาสวยมากๆครับ ต้นนี้น้องเนี่ยจะเป็นใบยาวนะครับ น้องจะกัดสีแบบนี้เลยนะครับ น้องชื่อว่าหลวงพ่อพูนนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้เอาไปราคา 69 บาทนะครับ 69 บาท สวยมากๆท่านผู้ชม ต้นต่อมานะครับ เป็นบอนเก่านะครับ เป็นบอน น้องชื่อว่าหนุมานประสานกายนะครับ น้องแบงค์เชื่อว่า ยังมีหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้นะครับ ต้นนี้ขอ 79 บาทนะครับหนุมานประสานกาย 79 บาท ต้นต่อมานะครับ สีเลิกงามท่านผู้ชม สวยมากครับ สีเลิกงามต้นนี้เนาะใบน้องจะมีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงนี้นะต้นนี้เอาไป 79 บาทนะครับ เท่ากันเลย สวยมากๆครับ เป็นบอนเหลืองนะ สีเลิกงามนะครับ นางมนโท2ต้นคู่เลยนะครับ วันนี้ราคาพิเศษเอาไป 79 บาทนะครับ มี2ต้นเนาะนี่ครับ น้องจะอยู่ตับรามเกียรติ์นะครับ นางมนโทเนาะ นี่ครับ ใบเรื่อยๆสวยๆเลย กระดูกเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ใบน้องจะ หยิกๆนะครับ แบบนี้เลยสวยมากท่านผู้ชม 79 บาทนะครับ2ต้นเนาะ มาที่ต้นนี้กันบ้างนะครับ เป็นบอนที่น้องแบงค์ชอบมากนะครับ น้องชื่อว่านพเก้านะครับ มีต้นเดียวเนาะ ต้นเดียวนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าพิเศษหน่อยนะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าจะขาวมิ้นท์นะครับ ต้นนี้ขาวมิ้นท์ จะมีสีแดงแซมนะครับ แล้วก็สีเทาสีเหลืองนะครับต้นนี้นะครับ จะบอกว่าต้นนี้ มีอยู่3ต้นนะครับ มี3ต้น ใน1กระถางนะ ต้นนี้ขอ80 บาทนะครับนพเก้าครับ มาที่ถาดต่อมานะครับ วันนี้น้องแบงค์ขออนุญาตพูดช้าๆหน่อยนะ ต้นนี้น้องชื่อว่าทองเศรษฐีท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องแบงค์จะให้ดูนะครับ ทองเศรษฐี ต้นหญ้านะสามารถถอนได้เลยนะครับ นี่เนาะถอนได้เลยเนาะต้นนี้ชื่อว่าทองเศรษฐีนะครับ น้องจะมีใบที่เป็นสีเหลืองนะครับพื้นใบสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีจุดสีแดงๆแบบนี้นะครับ ทองเศรษฐีเนี่ยน้องแบงค์ขออยู่ต้นละ 98 บาทละกันนะครับ 98 บาททองเศรษฐีน้องแบงค์ไว้นอกตู้สวยๆนะครับ ทองเศรษฐี 98 บาทนะครับ โอ้โห ต้นต่อมาสวยมาก ต้นนี้ชื่อว่าศิลาเพชร ต้นใหญ่นะครับ ใบใหญ่เลย นี่เท่าฝ่ามือเลยนะ ศิลาเพชรนะครับ แต่ยังใหญ่ได้กว่านี้นะศิลาเพชรนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเอาไปอัพกระถางได้เลย ศิลาเพชรคู่กับนางมณโฑนะครับ สองต้นคู่เนาะเอาไป 79 บาทนะครับ สวยมากแข็งแรงแล้วนะครับท่านผู้ชม มาที่ต้นต่อมานะครับ น้องชื่อว่าดาริกานะท่านผู้ชม ใครชอบนะครับ เป็นบอนจุดๆแบบนี้นะครับ มีสีแดงเป็นจุดๆนะ พื้นใบสีขาวเนี่ยครับ สวยมาก ต้นนี้นะครับ ขออยู่ที่ 79 บาทนะครับ ดาริกา ตีเพชรนะครับ ขออยู่ที่ 59 ครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททองครับ เขาจะป้ายน้อยหน่อยนะ ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่ 69 บาทนะครับ แล้วก็พลอยชมพูครับ 2 ต้นคู่ ขออยู่ที่ 79 บาทนะครับ มี 2 ต้นคู่นะครับ สวยมากๆ มาที่ถาดต่อมานะครับ คุณหญิงทองม้วนท่านผู้ชม ใบน้องจะม้วนๆแบบนี้นะครับ ขออยู่ที่ 69 บาทครับ คุณหญิงทองม้วน ขุมทองนะครับ ขุมทอง 79 บาทครับ ชายชนต้นนี้มีอยู่ 3 ต้นนะท่านผู้ชม เอาไป 79 บาทนะครับ ชายชน นกน้อยนำโชคครับ เขาจะเป็นกกแบบนี้นะครับ น้องแบงค์ปล่อยอยู่ที่ 59 ครับ นกน้อยนำโชค กระบี่นายร้อยครับ ฟอร์มกอนะครับ 89 บาท ปีกหงส์ท่านผู้ชม ปีก 69 มาที่ถาดสุดท้ายกันบ้างนะท่านผู้ชมนะครับ ถาดสุดท้ายเนี่ย จะเป็นบอน แบบนี้นะ ต้นนี้นะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ แก่ต้นแล้วนะครับ สีมหาโพธิ์ 69 บาทนะครับ เพชรศรีปทุมนะท่านผู้ชม เป็นบอนที่ก้านแข็งแรงนะครับ ก็มีใบสีอยู่ในต้นเดียวกันชมพูกับสีนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 79 บาทนะครับ จุฬาลงกรณ์ต้นนี้ครับ 79 บาทนะครับ เป็นต้นใหญ่แล้วนะครับหลอดใหม่กำลังออกเนาะ นาราทัศน์นะครับ นาราทัศน์ 79 บาทนะครับ น้องแข็งแรงแล้วนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ กระดูกสีดำนะครับ นาราทัศน์สวยมากๆท่านผู้ชมดูครับ เขื่อนป่าสักนะครับ 59 ครับ แล้วก็เขาสมิงนะครับ 69 บาทนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีโปรนะ ใครซื้อครบ 500 นะครับ จะส่งฟรีนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ